สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่บริษัทธนโชติได้มีโอกาสได้มาอธิบายขยายความเรื่อง ความสะอาด ให้พี่น้องทั้งบ้านได้รับรู้เข้าใจ ร่วมกับทีมงานของ LamKong Channel นะครับบ่าวรูปหล่อต่างๆที่พี่น้องเคยเห็นอยู่ในจอทีวีมื้อนี้เขานำความสะอาดเขามาสู่พื้นที่โดยต้องการันตีความสะอาดจากบริษัทธนโชติ99นะครับ เพื่อความมั่นใจที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆลงไปหาพี่น้อง จัดทีมงานของ LamKong Channel เห็นหน้าตาจังซี่แหละครับพี่น้องอันนี้คือทีมงานของเขา เอ็มพลัสแบบนี้นะครับอันนี้คือของแท้ฝากพี่น้องไว้แน่พี่น้องอยู่ทั้งบ้านที่เบิ้ง LamKong Channel อยู่นะครับสินค้าดีๆของ LamKong Channel ซึ่งประธานออดกับเบ้าปัญญาได้อธิบายขยายความไปทางหน้าจออยู่เรื่อยๆอาทิตย์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับมื้อนี้โอกาสดีน้องๆนะครับได้มาออกหน้าจอทีวีเพื่อการันตียืนยันว่าผลิตภัณฑ์ที่น้องๆที่นำไปเสนอนี่บ่ผิดหวังเป็นของแท้นะครับดังนั้นผม ขอโอกาสนี่เปิดวิธีการสาธิตผลิตภัณฑ์ผงซักฟอกเอมพลัส ผลิตภัณฑ์ผงซักผ้าที่ใส่อยู่ในตามท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับเนาะ
ครับ
3-4 ยี่ห้อเนาะน้อง
ครับ
นะครับที่นี่เขาสิเอามาสาธิตเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ผงซักฟอกเอมของเขา
โอ้ เอามา อ๋อ เอมแบบ
ครับเอมพลัสของเขา
ตัวนี้บ่ครับอ๋อเอมพัดนะครับ
ครับตัวนี้ครับ ครับ ซุ้มมาจาก LamKong Channel เนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือสามารถเฮ็ดได้ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ
เอา เฮ็ดจังไดแน่ครับนี่วิธีการเฮ็ดนี่เฮ็ดจังไดแน่ครับ
ครับเบื้องต้นเขาเอาน้ำธรรมดาธรรมดานี่น้องน้ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยเทลง2
โอ้ น้ำ
ใน 3 ส่วนเลยครับ
อ๋อ
น้องๆซุ้มนี่หน้าตาจังซี่ครับมือนี่อาจสิขี้ไล่อยู่แต่ว่ามืออื่นรอได้ครับเนี่ยเขากล้องนี่รอมดจำบ่ได้ได้ครับนี่
อ๋อ พ่อบ่ครับน้ำซะนี่พ่อ
ประมาณจังสั้นนะครับประมาณจังสั้นได้แล้วโอเค2 ใน 3 ส่วนนะครับ
2ใน 3ส่วนเทน้ำ
เทน้ำเททาใดก็ได้นะพี่น้องไม่ต้องเอาทานี่ก็ได้
บ่ต้องเก๊กรอคือเบาเรื่องใหญ่
ไม่ต้องเก็บครับ ผู้จัดการต่างๆเพราะว่าที่เป็นไดจี้เพราะว่าที่เป็น
เดี๋ยวนั้น พ่อ ตัว
ทีมงานของ LamKong Channel ของเขาเอาพบปะพี่น้องต้องมีเอกสารต้องมีโบรชัวร์ต้องมีป้ายไว้นิ้วต่างๆออกไปพบปะพี่น้องแล้วก็มีของตัวอย่างให้พี่น้องใส่หากมีความสงสัยใส่น้ำแล้วเรียบร้อย
หน่อย อันนี้ใส่นี่จังหน่อย ครับจังไดครับบัดนี้วิธีต่อไปครับ
ครับ น้องๆสิเห็นว่า วิธีการของเขาเนี่ยเขาสิ
ครับ
ตักใส่ทอๆกันตักผลิ้ตภัณฑ์ที่ใช้อยู่ในท้องตลาดโดยทั่วไปใส่เท่าๆกันนะครับ
โอ ครับ ครับผมใส่เข้าไป
ก็ตักใส่เข้าไปเลยนะครับเนาะ
โอ้ใส่
ยี่ห้อหยังก็บ่รู้ก็ใส่เข้าไปนะครับ
ครับผม
หนึ่งอย่าง
แล้วแต่
ยางละซ่อนยางละซ่อนครับอันนี้ก็ยางฮัดเก็บไปเลยนะครับเนาะ
อย่างละซ้อน เอาไป
อันนี้ก็ยี่ห้ออีกตั้งหากที่อยู่ในท้องตลาด
ยี่ห้อหนึ่ง โอ
นะครับ
้
ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่ง
อีกยี่ห้อหนึ่งเอาใส่อีก
ครับ ครับนี่คือเบา
ทดลองทดสอบ
ครับนี่นะคือเบาบอย
ไปซ้อนหนึ่ง
บ่ได้เล่นคนนะเบาบอยนี่นะ
อ๋อว่าเล่นกลครับ
เอาครับอันนี้เอาให้เห็น
บ่ได้เสกอิหยังขึ้นมา
ซาซาเลยนะครับ
ครับ นี่นะครับ
มือบ่ไหวบ่มีมือปลอมนะครับ
ครับผมมือปลอมผม
บ่มีนิ้วปลอม
ครับ ท้ายสุดนะครับบ้าบอยที่เป็นผู้ใส่
ได้สุด โอ้ได้สุด
นะครับเพื่อความมั่นใจว่าโตนั่น
เพื่อความมั่นใจนี่เอมนะครับนี่เอมพลัสนะครับ
เนาะครับนี่เอ็มพลัสของเฮา ครับนี่ครับ
ใส่ซอนหนึ่งนะครับ
ใส่ซ่อนหนึ่งใส่เข้าไปเลยครับ
โอ้ ซอนหนึ่งนะครับซอนหนึ่ง
แม่นหน่อยก็มูก็ยอมรับได้
ครับผม
เนาะครับหน่อยก็มูก็ยอมรับได้บ่เบิ่งเนาะครับ
เรียบร้อยครับใส่ไปแล้วครับ
พี่น้องครับหลังจากขั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกนี่เขามีเอาซ่อนนะครับเอาซ่อนเนี่ยลงไป
ครับเฮ็ดจังไดต่อครับบัดนี้ครับ ครับ คนเอาซอนลงไป
นะครับซ่อนไผซ่อนมันครับซ่อนไผซ่อนมันแก้วไผแก้วมันครับ
ไปซอน
มันจะมีการแตกต่างกันขึ้นมาแต่ละยี่ห้อนี่
มันละลายเร็วเนาะบางตัวละลายเร็วละลายช้า
ครับมันละลายแล้วบัดนี้ เขามาใส่ คน
ครับ
นะครับบ้านเขาเอิ่นคนนี่เนาะ
คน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 
ครับตี เอาผงเอาจับมันครับจับไว้1
จับไว้
2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเขาตีให้เป็นฟองขึ้นมาว่าของเขามีฟองบอ
โอ้ นับ 1 ถึง 10
ครับมีกลิ่นบอนะครับ
โอ้ครับ
จับเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่นี่ พี่น้องเห็นความแตกต่างเนาะครับว่าเอ๊ะมันมีฟองมอนอมันหอมมอนอเขาสามารถหยิบแต่ละแก้วขึ้นไปดมพิสูจน์กลิ่นได้
แตกต่างครับ โอ้ ดมพิสูจน์ดมพิสูจน์
นะครับดมพิสูจน์กลิ่นได้
50 อย่ากินนะอย่ากิน
ไว้
นะครับ
ด้วย
ของเขานี่กลิ่นน้ำหอม
ดมดมดม
ลาเวนเดอร์นะครับลาเวนเดอร์เป็นน้ำหอมที่
ครับลาเวนเดอร์ ตัวนี้
เรียกว่าราคาแพงที่สุดบ่อย นะครับ
หอมหอม
ราคาแพงที่สุดที่เขานำมาใส่ให้พี่น้องของเขา
โอ้ ครับ
นะครับได้ใส่สินค้าดีราคาถูกจังสี่
ครับ
นะครับขั้นตอนต่อไป
เฮ็ดจังไดครับขั้นตอนต่อไปครับ
หลังจากเขาพิสูจน์แล้วว่ามันมีฟองบอนะครับมันมีฟองบออันนี้คือตัวเอ็มพลัสของเขาเนาะครับเนาะ
มีฟองมีฟอง เอ็มพลัสตัวนี้แล้วก็ยี่ห้อต่างๆครับ
ที่นี่เขาเปรียบเทียบฟองแล้วปุ๊บเขาเอาผ่ากอดของเขาธรรมดานี่แหละครับ
เอาจังไดครับ โอ้ผ่าก๊อตนี่บ่ครับ
ผ่ากอด
โอ
พับมาซีพับ้ซีเลยเดี๋ยวทีมงานของเขาสิพาไปเบิ้งนี่แหละครับพับมาเลยพับจังสิ
พับซี พับซีโอ้เป็นสีสั้นบ่ครับ
ซี ครับซีสั้นพับนี่เพื่อมันเอาออกง่ายซื่อๆพับไว้นี่
อ๋อ พับเป็นสีสั้น
1 2 3 4 5พับมาหาชิ้น
พับ
พับหาชิ้นพับเอาลงในแก้วนี่เลยครับ
นี่พับ
พับเอาลงในแก้วเลย
หนึ่ง
ครับ
สองสามสี่
โอเคครับพับเอาลงในแก้วเลย
ลงในแก้วแก้วนี่นับ
ครับ ยัดลงไปให้มันได้หาชิ้นครับให้มันได้หาชิ้น
แค่อัน หาชิ้น อันหนึ่งบาวเทียนชัย
ครับ
นี่
ปับปับปับ
ครับ ครับนี่
ครับ
เนี่ย
หาชิ้นขออนุญาตรุ่น
บ่าวเทียนใช้เปิดสิ่งสกปรกลงมาอันนี้คือนะครับทิงเจอไอโอดีน
โอ้ ทิงเจอไอโอดีน
เป็นสิ่งสกปรกนะครับเขาเอาทิ้งเทลงไปเลยครับเทลงไปเลยน้องโอเค
เหมาะกับเจ็ดเลย
มันจะโอ้มันเป็นสี
ปื๊ดเทลงไปเทลงไปอีกเทลงไปอีกเอาใส่เลยครับใส่เลยใส่นับเริ่มต้นจากนี้ก็ได้ครับนับเริ่มต้นจาก
เอาใส่ทั้ง ครับ ทั้ง ใส่ทั้งผีก้อนเลยครับ
ครับใส่เลยปึ๊บนะครับ
หนึ่ง
ใส่เลยครับ
สอง
เห็นบ่ครับนี่แหละครับผู้ออกโทรทัศน์คู่มือคู่มือเนี่ยละ
นี่
ยืนยันกับพี่น้องว่าอันนี้ของแท้
โอ้สามเอาคือบ่พอหรอบ่าวเทียนใส่
ไม่เจ้าใส่สองอันเนาะ
โอ้สองอันบ่ได้
บ่แมนครบแล้วครบแล้วครับ
โอเคโอเค
ผมเบาหยอกบ่าวเทียนใส่สิครับ
ที่ มันเป็นจังซี่นี่แหละนี่แหละคือลำโขงแท้พี่น้อง
กดเอฟเฟกต์เด้อแปวแววแวว
มันเป็นจังซี่ ไปใส่แล้วมันยองกันอยู่เลย สองนะครับขั้นตอนที่2พอจะใส่แล้วเขาก็วางทับแซ่ไว้
เฮ็ดจังไดต่อครับบัด โอ้วางทับแซ่ไว้จังซี่บ่ครับโอ
นะครับ วางทับแซ่ไว้นะครับ
้ ทับแซ่ไว้
การซักเสื้อผ้านะครับปฏิกิริยาพี่น้องจะเห็นว่าการซักเสื้อผ้าเนี่ยนี่คือการปรับสภาพน้ำ
มันคนละสีเลย ครับ
ซักเสื้อผ้าอย่างน้อย
โอ
พี่น้อง้ต้องแซ่ไว้บ่ต่ำกว่า3 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งแซ่ไปเลยมีโอกาสแซ่ก็แซ่
ครับ โอ
แล้วมันสิซักง่ายขึ้นมันสิซอยซักง่ายขึ้นพี่น้องอยู่ทั้งบ้านมีเวลาหน่อยแซ่หน่อยมีเวลาหลายแซ่หลายครับ
้ ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันนี่ปฏิกิริยาการทำงานของผลิตภัณฑ์นะผงซักฟอกนี่มันสิแตกต่างกัน
ครับ แตกต่าง
การ
เห็นเลยครับ
กัน
ปรับสภาพน้ำนี่สิแตกต่างกัน
ตอนนี้ครับ
โอ
นะครับ
เห็น้ชัดเจนเลยครับ
พอเขาแซ่ไว้ปั๊บนะครับ
ครับ
ประมาณ1 นาทีแล้วตอนนี้เขาค้น10 เถื่อเลยพี่น้องนะครับ
คน 10 เทื่อครับ
วิธีค้นนี่เขาแซ่ตัวนี้ก่อน
เอาเจอตัวนั้นก่อนคน
เขากับค้นตัวนี้ก่อน10เถื่อนะครับ
ครับผม10 เทื่อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ
1 2 10 เทื่อครบแล้ว
เอาซ่อนออกมาไว้นะครับ
ตอนออกมา ครับคนนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับเอาซ่อนออกมา
โอ้ ครับ ครบแล้ว ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ
สีของไผ่นี่ครบแล้ว
ครับครบแล้ว
ซ้ำกัน
นะครับซ้ำกันแล้วที่นี่เขาจะเริ่มตักขึ้น
โอ
มาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
้ ตักขึ้นบ่ครับ
ตักขึ้นมาให้พี่น้องเบิ้ง
โอ้